ครับถ้าเกิดให้เลือกหน้าตากับนิสัยคุณเลือกอะไรก่อนกันครับอ๋ออันนี้ตัวผม ไม่มีอะไรไปหาคนดีกว่าไป สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สยามนะครับสยามฝั่งรอนะวันนี้เราจะมาถ่ายรายการ Which hora หรือรายการราศีไหนนะครับซึ่งวันนี้เราจะมีคำถามมาถามคนที่เดินอยู่ที่สยามเนาะประมาณสัก10 20 คน 30 คนหรือว่าถึง100 คนพี่เอกตันไหวปะ ไม่ไหวโอเคงั้นเราจะถามสัก10 คนนะฮะว่าถ้าเกี่ยวกับความรักเนี่ยหน้าตากับนิสัยเราเลือกอะไรก่อนกันช่วงท้ายรายการเราจะถามหมอโอว่าราศีไหนในช่วงนี้กำลังจะมีความรัก คนโสดๆห้ามพลาดนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้กันว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในราศีไหนราศีของคุณจะมีความรักหรือเปล่าเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะชื่อนาตาลีค่ะ
นาตาลี พี่มีคำถามอยากจะถามนาตาลีนะว่าถ้าเกี่ยวกับความรักอะครับเราเลือกคนเนี่ยเราเลือกที่นิสัยหรือว่าเลือกที่หน้าตาก่อนกัน
สำหรับหนูก็แบบว่าตอนแรกก็น่าจะแบบว่าต้องดูภายนอกก่อนนะคะ
ดูภายนอกก่อนก็คือเลือกหน้าตาก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดหน้าตากับนิสัยเนี่ยเราเลือกอะไรก่อน
นิสัยค่ะ
ดูหน้าตาก่อนหน้าตาว่าคนนี้หล่อหรือว่าแบบว่าคนนี้แบบนิสัยดีแบบรู้จักอยู่แล้ว
เวลาเรามองคนที่ความรักเนี่ยเราเลือกที่นิสัยหรือว่าเลือกที่หน้าตาก่อน
ส่วนตัวเลือกนิสัยค่ะ
เลือกนิสัย
นิสัยเหมือนกัน
นิสัยไหม
ถ้าเจอภายนอก เลือกหน้าตาก่อน
เลือกหน้าตาก่อนมีสเปคป่ะฮะ
สเปคไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
หน้าตาดีครับ
หน้าตาดีโอเคชอบแบบหน้าตาดีอะฮะก็คือเลือกหน้าตาก่อน
ใช่ค่ะแล้ว ค่อยรู้จักกันแล้วค่อยรู้จักนิสัยต่อแต่ว่าถ้าไม่โอเคก็ปล่อยผ่านค่ะ
สองอย่างได้ไหม
สองอย่างเลยเหรอไม่ได้ถ้าเกิดมันเป็นทางเลือกเนี่ยเราจะเลือกที่อะไรก่อน
เอานิสัยก่อนค่ะ
นิสัยก่อน
ชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจก็ถ้ามันแมทกันจริงก็คือ มันเหมือนมันมองหน้ามันก็จะรู้กัน
เพราะว่าแบบนิสัยเงี้ยมันคบได้ยาวกว่าถ้าสมมตินิสัยไม่ตรงกันเงี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็เลิกแล้ว
อ๋อแล้วส่วนเราอะฮะ
ไม่ชอบคบคนหล่อขนาดนั้นนะมันแบบ
อ่ะแล้วเวลาเรามองใครแบบนี้เรารู้ได้ไงว่าเขานิสัยดี
ก็ไม่รู้ว่าต้องคบไปก่อน
คบไปก่อน
ต้องลองคุยดูก่อน
ใช่
อ่ะแล้วเกิดเขานิสัยไม่ดีอ่ะ
ก็ไม่เอา
ไม่เอาเคยมีประสบการณ์มั้ยเนี่ย
ก็เพิ่งมี
เพิ่งมีด้วยโหเทิร์ดโอเคโอเคอ่ะคนต่อไปครับ
ก็ดูที่ตรงสเปคก่อน
ดูที่ตรงสเปคก่อนเรามีสเปคไหม
ตี๋ขาวหล่อ
ตี๋ขาวหล่อโอเคฮะเราเห็นเฮ้ยเขากำลังแบบเก็บขยะแบบนี้หรอ
ก็ดูหน้าตาก่อน
เอาดูหน้าตาก่อนก็จบที่หน้าตาด้วยกันทั้งหมดเนาะอ่ะแล้วเรารู้ได้ไงว่าคนนี้ที่เราเจอเนี่ยนิสัยดี
ก็ต้องคุยกับเขาก่อน
ต้องคุยกับเขาก่อน
รู้จักก่อนว่าเข้ากันได้หรือเปล่า
ไม่ใครถูกโฉลกก่อนเราก็
ใช่
นิสัยคือทีหลังไม่ขัดเรื่องเกี่ยวกับหน้าตาเท่าไหร่
เดี๋ยวไปทำหน้าเอาก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปทำหน้าก็ได้ก็คือเปย์เลยสายเปย์
หน้าตาเพราะว่าเราเจอภายนอกเรา
อ๋อเราเจอภายนอกเราชอบที่แบบ first impression
ใช่ใช่
หลังจากที่เราถามคำถามมาหลายคนแล้วฮะ ส่วนใหญ่ก็ดูคนจากหน้าตาก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองโฟกัสคนเนี่ย first impression นี่สำคัญ นิสัยค่อยว่ากันทีหลังเนาะ เราก็ต้องลองคุยกันไปก่อนนะฮะ แต่เราอยากรู้ครับพี่เอก เราต้องถามหาหมอโอ ราศีไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์จะมีความรักครับ
ค่ะ ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่กำลังจะมีความรักเข้ามานะคะ จะประกอบไปด้วยทั้ง 3 ราศีก็คือมีชาวราศีพฤษภชาวราศีกันและชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับกรณีของคนโสด จะมีคนที่เข้ามาเนี่ยทางเราเนี่ยอย่างโดดเด่นมาก จะเข้ามาจีบเราเอง จะเข้ามาหาเราเอง จะพูดก็ได้นะคะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างจะเนื้อหอมมากๆ แล้วก็สามารถพูดระบุไปจนถึงลักษณะของคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ได้เลยนะคะ นั่นก็คือคนที่จะมีรูปร่างที่ค่อนข้างจะสูงโปร่ง หรือว่าตัวสูงสักหน่อย ผิวเนี่ยจะไปทางผิวสีมากกว่าที่จะเป็นทางผิวขาว หน้าตาจะออกไปทางคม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 คิ้วเข้ม ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิง หรือว่าจะเป็นเพศชายนะคะ จัดได้ว่าเป็นคนที่หน้าตาดี รวมไปจนถึงฐานะทางการเงินดี หรืออาชีพการงานมีความมั่นคงอย่างชัดเจน พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าคนที่สดๆอยู่ก็จะใจฟูมากๆเลยใช่ไหมล่ะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังหรือว่าจะต้องดูเอาไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาจะมีข้อเสียอยู่ในเรื่องของอารมณ์ค่ะ เขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนที่อารมณ์รุนแรง เป็นคนที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง พูดแบบนี้ก็ว่าได้หรือจะพูดได้ก็ได้นะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อย่างไรก็ตามต่อให้คุณรับรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีข้อเสียแบบนี้ แต่คุณก็ยังเลือกที่จะเดินหน้าต่อหรือไปต่อหรือว่า พูดได้อย่างตรงไปตรงมาว่าเขาเป็นคนที่คุณค่อนข้างชอบ แล้วก็ลุ่มหลงมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าสามารถเจอกันในช่วงระยะเวลานี้ได้ แนะนำว่ารักได้แต่อย่าถึงขั้นหลง หรือถ้าจะถามถึงความสัมพันธ์ในอนาคตอันยาวไกล ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันไป แต่ก็พูดได้เหมือนกันว่าคนนี้ถูกใจคุณทุกข้อทุกตรงค่ะ